เริ่มต้นกันด้วยการฟื้นฟูเมืองค่ะที่ทุกภาคส่วนรวมด้วยช่วยกันฟื้นหาดใหญ่ Big Cleaning Day ครั้งที่หนึ่งค่ะโดยจังหวัดสงขลาระดมทุกภาคส่วนนะคะรวมพลังล้างเมืองฟื้นหัวใจหาดใหญ่ Big Cleaning Day ครั้งที่หนึ่งหลังมหาอุทกภัยเพื่อคืนลมหายใจให้เมืองเศรษฐกิจใต้ค่ะ และช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะจังหวัดสงขลาเดินหน้าฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ก็จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งที่หนึ่งค่ะรวมพลังฟื้นนครหาดใหญ่ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ภาครัฐเอกชนจิตอาสานักเรียนนักศึกษาแล้วก็พี่น้องประชาชนมารวมกันทำความสะอาดเมืองหลังสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายเพื่อจะเร่งคืนสภาพความเป็นระเบียบสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ฟื้นหัวใจเมืองเศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้ค่ะกิจกรรมนี้เขาจัดขึ้นภายหลังที่พื้นที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็น้ำท่วมขังช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็ส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนถนนแล้วก็ย่านเศรษฐกิจได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างพอที่นี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายจังหวัดสงขลาก็เลยผนึกกำลังกับทุกภาคส่วนเดินหน้าฟื้นฟูเมืองอย่างเป็นระบบแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งการปฏิบัติการ Big Cleaning Day นะคะก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นเซโซนหลักค่ะครอบคลุมเส้นทางสายสำคัญย่านชุมชนและก็จุดเศรษฐกิจในกลางเมืองโดยมีหน่วยงานในสังกัดมณฑลทหารบกที่สองร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานราชการจิตอาสาพระราชทานและก็อาสาสมัครจากหลากหลายสถาบันรวมแรงรวมใจกันทำความสะอาดเก็บกวาดโคลนสิ่งปฏิกูลและก็ฟื้นฟูสภาพภูมิทัศน์เมืองโดยมีพลตรีภูมิเดชพวงเจริญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองกล่าวเปิดกิจกรรมพร้อมกับนำกำลังพลนะคะลงพื้นที่รวมปฏิบัติการเคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชนสะท้อนพลังความสามัคคีและก็หัวใจเดียวกันของคนในของคนหาดใหญ่ในการลุกขึ้นมายืนอีกหนหนึ่งหลังภัยพิบัติบรรยากาศก็เต็มไปด้วยพลังใจรอยยิ้มและก็ความหวังผู้เข้ารวมต่างก็รวมแรงรวมใจด้วยจิตอาสาค่ะเพื่อช่วยกันฟื้นเมืองให้กลับมามีชีวิตชีวากันอีกหนหนึ่งกิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งนี้นะคะไม่ใช่เป็นเพียงการทำความสะอาดพื้นที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
หากว่าเป็นการฟื้นฟูขวัญกำลังใจฟื้นศรัทธาและก็ฟื้นหัวใจของเมืองหาดใหญ่ให้พร้อมเดินหน้าต่อในฐานะศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าและก็การท่องเที่ยวของภาคใต้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ